ค่ะ JK โนนำเสนอให้ชมกับบ้านสวยๆนะคะ ซื้อไว้อยู่ก็ได้ไว้ปล่อยเช่าก็ได้นะคะ บรรยากาศดีค่ะทุกท่าน บ้านสวยด้วยนะคะ อยู่ตรงข้ามอบต.ค่ะ อยู่หมู่บ้านนาแส่ง เกาะคาจังหวัดลำปางนะคะ บ้านสวนในชุมชนค่ะ บรรยากาศดีติดถนนเส้นหลัก เนื้อที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ตารางวาค่ะ ราคา หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาท ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะคะ สามห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว สามที่จอดรถค่ะ บ้านสวยนะคะ พร้อมอยู่ได้เลยทุกท่านพื้นที่กว้างราคาประหยัด หากท่านเป็นคนหนึ่งที่มองหาบ้านและที่ดินอยู่จังหวัดลำปาง ลองเข้าชมแปลงนี้ดูนะคะ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อกันได้ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปค่ะ ต้องเน้นเดินทางไปดูแปลงจริงก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อจะได้ชมบรรยากาศสภาพแวดล้อมโดยรวมกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ